เหมือนดินกับฟ้า ที่เป็นชาวนาบางอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเพื่อมาคุกเข่าให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ ไป เย้ายวนทวิน หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมี ใจ เผลอตัวไม่มองดู เงาหมายเจ้าฟ้ามาครองใจ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ดิน ความหวังสิ้นแนวดินมาตามมีกำอยู่แล้วแนวว่ามันสูงไม้สีมุงดึงพันมาเบิดปัญญาบ่เอามาได้อันตัวอ้ายคือดินเบิดคานางเป็นนางฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมอ
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งในเครือ
ง
SCB รุ่งเรืองครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครบรุงไทยครับผม วันนี้นะครับ location ดีมากเลยนะครับ ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับฟ้าก็ร้องคำรามเหลือเกินนะครับผม location ดีแต่สำหรับผมเสี่ยงนิดนึง <laughs> พอดีเจ้าหน้าที่นะครับกำลังดำเนินงานอยู่นะครับมีออเดอร์มากมายคราวนี้ผมก็เลยแอบมาคุยกันแป๊บนึงเพราะปกติผมจะต้อง คิว ซี อยู่ในโรงงานนะครับผมทุกช็อตเลยแต่ตอนนี้เขากำลังทำงานกันไม่เป็นไรนิดนึงอยากรีวิว <laughs> เราก็สืบมาจากตอนที่เราคุยกันที่เรื่องเครื่องปลูกมันนะครับผมวันนี้ผมที่สัญญาไว้กับพี่น้องนะครับชาวเกษตรว่าเราจะมารีวิวเครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกอ้อยมันจะแตกต่างจากเครื่องปลูกมันตรงที่เครื่องปลูกมันนะครับถูกบีบนะครับจากลูกยางบังคับ ตัดนะครับตัวลำ ต้นมันแล้วก็ผ่านลูกยางปากต้นนะครับก็จะเป็นต้นตั้งขึ้นมานะครับผมแต่เครื่องปลูกอ้อยจะผ่านแค่ขั้นตอนลูกยางที่เป็นขั้นด้วยใบมีดนะครับตัดแล้วนะครับทิ้งตัวลงมากับพื้นที่เป็นเปิดช่องไว้ด้วยเนืองปากนกแก้วนะครับเปิดวิ่งนำเปิดหน้าดินแล้วก็เปิดร่องเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีเป็นช่องสองช่อง ลูกยางสองชุดคู่กันนะครับก็เรียกว่าร่องซิ่งเนี่ยก็จะตัดต้นอ้อยนะครับอ่าสองช่องเนี่ยเสียบคู่กันสองช่องตัดปุ๊บจะมีความห่างความสูงของลำท่อนเนี่ยก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับก็จะพอดีกับตาอ้อยที่อยู่ในพื้นที่จำกัดของขนาดลำป้องนะครับ แล้วพอทิ้งลงมาปุ๊บ คำว่าร่องซิ่งเนี่ยก็จะเยื้องกันนะครับเยื้องกันด้วยว่าใบมีดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะใบมีดนะครับใบมีดชุดเนี้ย จะมีลูกยางสองชุดใช่ไหมครับแล้วมีสองช่องใช่ไหมครับแล้วมีใบมีดอ่ะที่วางตำแหน่งที่อ่าองศา แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ แนวนอนอยู่ฝั่งนี้แนวตั้งฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีการวัดรอบนะครับที่การหมุนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน ต้นอ้อยก็จะมีนะครับ ขนาดความยาวของป้องเนี่ยเหมาะสมแก่การงอกเงยของตาอ้อยนะครับพอตกลงพื้นดินปั๊บเรียบร้อยนะครับ เครื่องโรยปุ๋ยทำหน้าที่เลยนะครับปล่อยปุ๋ยนะครับปล่อยปุ๋ยตามหลังเลยในปริมาณที่เรากำหนดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ตามด้วยขาขาตัวนี้เป็นขาอะไรขายึดนะครับเรียกว่าจานกลบจานกลบตัวนี้ก็เป็นใบผานขนาดสิบสามนิ้วนะครับผมเป็นจานกลบแล้วก็มีสปริงนะครับสปริงตัวนี้จะเป็นตัวสวิงนะครับเพื่อไม่ให้มีการหนักจนเกินไปในขณะที่ชักลากนะครับรวมถึงตามมาด้วยลูกกลิ้งกดทับคือคือพอกลบเสร็จปุ๊บลูกกลิ้งทับดินเลยครับให้เกิดความแน่นพอสมควรนะครับไม่แน่นจนเกินไปจนเรียกว่าลำต้นอ้อยเนี่ยหายใจไม่ออกเพียงแต่กดทับเพื่ออะไรเพื่อควบคุมความชื้นนะครับพอดินมันถูกกดทับให้แน่นแล้วพอมีการ พรมน้ำเข้าไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยความชื้นมันก็จะเก็บได้นานนะครับกว่าดินที่ซุยๆเพราะว่ามันจะระเหยได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เครื่องปลูกอ้อยตัวนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์ครบๆเต็มๆจัดเต็มนะครับดีไซน์ใหม่ เครื่องหรูกระชับแข็งแรงนะครับทนทานแล้วก็มีสมรรถนะเยี่ยมอย่างที่ผมคุยกันไว้นะครับตัวนี้สนนราคาไว้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหหวานเจี๊ยบไม่แพงนะครับผมพอได้ยินราคากับการดูสมรรถนะของเครื่องปลูกอ้อยแล้วเนี่ยโอ้โหพี่น้องชาวเกษตรกรจากที่มีประสบการณ์มากมายกับการใช้เครื่องจักรมากมายนะครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ราคานี้แบบจับต้องได้แบบเหลือๆเลย พอได้ใช้กำไรก็มาครับผมผมบอกว่าทำไมมันสำคัญตรงไหนนะครับสำคัญตรงที่ว่าพื้นที่การทำอ้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นร้อยเป็นพันไร่ ผมผ่านนะครับเขตพื้นที่การทำอ้อยตอนที่ผมไปส่งสินค้ามาเนี่ยผมลูกค้าซื้อทีละสองตัวถึงห้าตัวผมบอกว่าโอ้โห วิ่งกันแบบสุดลูกหูลูกตาผมถึงว่าทำไมเขาถึงต้องใช้เครื่องจักรมากมายเพราะว่าพื้นที่การเกษตรมันกว้างจริงๆนะครับผมและผลตอบรับสูงมาก หลักหลายๆล้านผมบอกเลยว่า ชาวไร่ชาวสวน ใช้คำว่ารวยเนี่ยอภิมหารวยจะเหมาะกว่านะครับผม ครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งก็ขอกราบลาไปก่อน อุ๊ยฝากอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ ใช้สำหรับเจ็ดสิบแรงขึ้นไปตัวนี้ก็สนนราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็แข็งแรงแบบปังๆนะครับสนใจติดต่อได้ครับผมผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองก็กราบลาเพียงเท่านี้โอกาสหน้าจะนำเสนอสินค้าตัวใหม่ให้กับท่านพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับฝนจะตก <laughs>